สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของเด่นบนนะคะ สูตรนี้มา 10 กับหน่วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้นะคะ แต่ก่อนมาดูนะคะ มาดูคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel สูตรนี้ใช้หลักแสนนะคะ แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่2คูณกัน4ครั้งหรือบวกกัน4ครั้งนะคะ อันนี้แล้วก็บวกด้วย2คงที่5บวก4ได้9 9บวก9บวก2ได้11นะคะ ก็นับไปเลย1เห็นไหมคะ1บวกอีก2ก็เป็น3บวกอีก3ก็เป็น6นะคะ สูตรนี้มา10กับหน่วยนะคะ ออก2 2 1เข้าที่เลข1นะคะ หลักหน่วยเนาะเอามาดูงวดที่2นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวแอดจะขยายให้นะคะ หลักแสนก็คือเลข1 7 4 28อันนี้แอดทำเป็นคูณไปเลยนะคะ อันนี้คูณด้วย4เนาะ แล้วก็บวกด้วย2ถ้าเอาปากกาแดงจะเห็นไหม อันนี้ตัวหนังสือมันใหญ่เกินนะคะมันก็จะได้8บวก1ได้9 9บวก1ได้11นะคะ ก็ได้ตัวเดิมได้1 3 6เข้าที่เลข3นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เนื่องจากว่าสูตรเก่าแอดไล่สูตรดูแล้วมันยาวเกินนะคะ แอดกลัวมันหลุด แอดก็เลยเอาสูตรนี้มาให้104,000คูณ46นะคะ อันนี้คือคูณด้วย4เนาะ เขียนตรงไหนคูณ4บวกด้วย2คงที่นะคะ6บวก6ได้12 12บวกอีก2ก็เป็น4 4บวกด้วย2ก็เป็น6บวกด้วย3ก็เป็น9นะคะ อันนี้บวกด้วย3ออก8 6 3งวดนี้เข้าหลัก10นะคะ เอามาดูงวดที่ 4 นะคะ เห็นไหมมันตัวเล็กไปไหมเดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ หลักแสน 9 4 3 16 บวกด้วย 2 คงที่ 0 บวก 6 ได้ 0 บวก 2 ก็เป็น 8 นะคะ 8 บวก 2 เป็น 0 บวกอีก 3 ก็เป็น 3 8 0 3 เข้าที่เลข 0 นะคะ อ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ 7 7 4 28 บวกด้วย 2 7 บวก 8 ได้ 15 บวกอีก 2 ก็เป็น 7 เป็น 9 9 บวก 1 ได้ 2 ออก 7 7 9 งวดนี้เข้าหลัก 10 หลักหน่วยนะคะ เอามาดูงวดที่ 6 หลักแสนเลข 8 7 4 28 บวกด้วย 2 อันนี้นะคะคูณด้วย 4 7 4 28 8 บวก 8 ได้ 16 16 บวก 2 ก็เป็น 8 8 บวก 2 ได้ 0 บวกเป็น 3 ออก 7 0 0 นะคะ เข้าที่เลข 0 เนาะ หลัก 10 หลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่ 5 นะคะ 5 5 4 20 บวก 2 5 บวก 0 ได้ 5 บวกอีก 2 ก็เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 2 ก็เป็น 9 บวก 3 เป็น 2 ออก 3 7 7 นะคะ เข้าหลัก 10 หลักหน่วยที่เลข 7 เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูงวดที่ 8 นะคะ หลักแสนคือเลข 8 หลักหน่วยท้ายครั้งที่ 2 คือเลข 1 คูณด้วย 4 ก็ได้ 4 บวกด้วย 2 8 บวก 4 ได้ 12 บวกอีก 2 ก็เป็น 14 ก็ได้ 4 บวกอีก 2 เป็น 6 บวกอีก 3 เป็น 9 ออก 8 9 4 เข้าหลัก 10 หลักหน่วยนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่ 9 นะคะ หลักแสนเลข 8 6 4 24 ใช่ 6 4 24 บวกด้วย 2 ก็ได้ตัวเดิมนะคะ ได้ 6 ได้ 4 6 9 เนาะ เพราะมันบวกเหมือนกันหมดเลยหลักแสน บวกเลข 8 เหมือนกันหลัก ตัวที่ 2 ก็บวกเลข 4 เหมือนกันบวก 2 ถูกแล้ว ออก 5 6 3 เข้าที่เลข 6 นะคะงวดนี้ มาดูงวดที่ 10 นะคะ หลักแสนเลข 7 9 4 3 16 บวก 2 7 บวก 6 ได้ 13 บวกอีก 2 เป็น 15 5 บวก 2 เป็น 7 บวก 3 เป็น 0 ออก 6 8 7 เข้าที่เลข 7 หลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่ 11 นะคะ งวดที่ 11 เราจดถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวแอดขอดูหน่อยนะคะ 6 6 9 มาดูงวดที่ 11 นะคะ 1 2 3 4 5 6 ใช้หลักแสนเลข 6 นะคะ 6 4 24 บวกด้วย 2 6 บวก 4 ได้ 10 บวกอีก 2 ก็เป็น 2 2 บวก 2 ได้ 4 บวกอีก 3 ก็เป็น 7 นะคะ ออก 2 2 7 เข้าทั้งหลัก 10 หลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่ 12 งวดที่จะถึงนี้นะคะ 2 4 คูณ 0 ได้ 0 บวก 2 ก็ได้ 4 4 บวก 2 ได้ 6 บวก 9 เดี๋ยวแอดขอเขียน เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ อ่ะมาดูของสูตรเก่านะคะ สูตรเก่าสูตรนี้ใช้ หลักแสน กับหลักหมื่นนะคะคูณกันอย่างละ2แล้วก็10ล่าง นะคะ มันก็จะได้งวดนี้มันได้ที่290ตรงกันที่เลข9นะคะแต่ว่า10กับหน่วยเนาะแต่ว่าหลัก10เราเด่นที่เลข4กับเลข3นะคะอ่ะเดี๋ยวแอดจับคู่ให้นะคะ ได้4กับ3อันนี้แอดจะทำเป็นหลักหน่วยนะคะมันก็จะได้ เอาตรงนี้ตัวนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ4 4แล้วก็4 6 4 9 3 4 3 6แล้วก็39มันก็จะได้6ชุด ของงวดที่แล้ว มันก็ได้6ชุดแต่แอดให้กลับเนาะมี2ตัวนี้นะคะที่แอดให้กลับ มันมัวใช่ไหมอ่ะเห็นชัดยังคะ เนี่ยนะคะที่เข้า27ตรงๆเนาะงวดที่แล้วเนาะ อันนี้สูตรมันเดินยาวนะคะแอดกลัวมันหลุด เพราะว่างวดนี้6ก็เด่นนะคะงวดนี้ มันอาจจะเป็น6กับหัวเป็น9 9กับหัวเป็น6ก็ได้นะคะ ถ้าติ๊กก็ติ๊ก2คู่นี้ละ ถ้าเป็นตัวกลับนะคะงวดนี้มันจะได้6 4 9 4แล้วก็6 3 9 3นะคะ แอดขอ นิดนึงขอตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ3 4 4 3งวดนี้มันเด่นทั้ง4ทั้ง3นะแอดก็เผื่อไว้ก่อนนะคะ มันก็จะได้เยอะกว่างวดที่แล้วหน่อยเนาะงวดที่แล้วได้8ชุดงวดนี้ได้ที่12ชุดนะคะ อ่ะเห็นไหม เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ มันก็ยังไม่ได้ อ่ะ มันต้องอย่างนี้นะคะ อันนี้หลักสิบของคลิปที่แล้วเราได้4กับ3อันนี้คือสูตรหลักหน่วย10ทั้ง10ทั้งหน่วย แต่4 4นะแอดคิดว่าไม่น่ามาแน่นอนนะคะแอดขอตัดนะ4 4เนี่ย เห็นแล้วเนาะแอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ มัวไหมเดี๋ยวแอดจะ ลองทำให้ชัดนะชัดแล้ว อ่ะแอดก็ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ